เรียกว่าทัวร์ลงไม่หยุดนะคะ ล่าสุดสุดสาครก็ได้ออกมาทำคลิปวิดีโอแจ้งเหตุผลแล้วนะคะ ว่าตัวเองนะคะถูกเพจทางด้านเพจกัมพูชานะคะ ตัดต่อคำพูดนะ ก็ได้อธิบายผ่านคลิปวิดีโอดังที่จะได้เอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมเป็นบางส่วน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะ ยกตัวอย่างคำพูดที่เขาพูดไว้ในคลิปมาให้ เพราะว่าอาจจะลงไม่ครบ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ ผลิตคอนเทนต์ซ้ำเขานะคะ แต่ว่าจะแนบคลิปให้ดูอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าทางสุดสาครเนี่ยเขาออกมาแถลงการว่ายังไงมั่งนะคะ นี่คือคำชี้แจงของทางสุดสาครนะคะ
นักข่าวก็ถามว่าเออคู่ชกเป็นยังไงยังไงอะไรอันนี้โอเคผมก็อธิบายไปว่าคู่ชกอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับมันก็คือตามสไตล์ของนักมวยนะครับว่าเป็นนักมวยที่แข็งแรงนู่นนี่อะไรเงี้ยครับแต่ที่ประเด็นหลักจริงๆเลยคือว่าคำว่าที่ผมไปสนับสนุน กุนขแมร์นะครับ จริงๆแล้ว มันเป็นแบบนี้ผมก็เขาถามว่าเออมันเป็นยังไงเนาะทางโซเชียลที่ที่ประเทศไทยกับกัมพูชามันเป็นยังไงเรื่องเรื่องเรื่องกุนขแมร์กับมวยไทยผมก็เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมก็เลยย้อนว่าโอเคจริงๆแล้วเนี่ย ไทยกับ กัมพูชาเนี่ย มันก็เหมือนพี่น้องกันเมื่อสมัยสมัยไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับเราเราก็เกิดไม่ทันใช่ไหมครับผมว่าเราก็เกิดไม่ทันเอ่อมันเป็นเอ่อสยามประเทศเมื่อเมื่อสมัยโบราณนะครับมันก็ เหมือนพี่น้องกัน แล้วทีเนี้ยพอกาลเวลามันเปลี่ยนมันก็เป็นประเทศไทยกับกัมพูชาแล้วทีเนี้ยเอ่อมันก็มีคำว่ามวยไทย เราก็รู้จักแต่คำว่ามวยไทยในในตลอดชีวิตผมผมก็รู้จักคำว่ามวยไทยเอ่อ มาโดยตลอดชีวิตผม เอ่อแล้วทีนี้ ผมก็เลยบอกว่าณตอนนี้มันมีจุดประเด็นขึ้นมาว่า เอ่อกุนขแมร์ มันคือต้นกำเนิดเพราะว่าอ่าอย่างที่บ้านเรารู้ว่าชาวเขมรมาเคลมว่าคือต้นกำเนิดมวยไทยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมก็อ๋อ เขาอยากจะเคลมเราก็โอเค ผมก็เลยว่าโอเคในเมื่อ ประเทศกัมพูชา คุณคิดว่า กุนขแมร์คือศิลปะป้องกันตัวประจำชาติของคุณ คุณก็ช่วยกันสนับสนุนไปของคุณโปรโมทกันไปสนับสนุนกันไปส่วนมวยไทย ก็เป็นของประเทศไทย ตอนนี้ทุกคนทั่วโลกรู้จักแล้ว เราคนไทยมาช่วยกันสนับสนุนมวยไทยให้ทั่วโลก ได้รู้จักมวยไทยกันดีกว่าผมก็พูดแค่นี้แต่เขาไปตัด แบบไหนยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าว่า สรุปมาสุดท้ายว่าผมพูดว่าเราต้องไปจับมือกับกัมพูชาเพื่อ ร่วม กัน พาผลักดันกุนขแมร์กับมวยไทยให้ทุกคนรู้จัก ความหมายผมมันคนคนละแบบที่ที่เขาเอามาลงนะครับบางเพจที่ที่หาผลประโยชน์จากตัวผมหรือหาผลประโยชน์จากคำพูดของผมเพื่อให้ทุกคนมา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 ลุมมาลุมด่าผมอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อคิดว่าผมสนับสนุนกุนขแมร์ครับ
อันนี้คือคลิปที่เขาได้ออกมาไลฟ์สดอธิบายให้กับ ผู้ชมที่เข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าด่าทอตัดพ้อเขาในเพจของเขาเรียกว่าคือรถบัส ยกรถบัสรถทัวร์ไปลงเขานะคะ
บางคอมเมนต์มันมันรุนแรงจนจน จนภรรยาผมจนครอบครัวผมเนี่ย นอนไม่ได้ผมก็นอนไม่ได้ผมอยู่นู่นผมนอนไม่หลับเลยนะครับผมถึง ผมบอกเลยว่าไฟนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้มีความสุขที่จะต่อยมวยเลยผมบอกเลยนะครับ บางคนพูดผมว่าผมเป็นคนขายชาติผมเป็นคนไม่รักศักดิ์ศรี ผมบอกเลยนะครับ ว่าชีวิตผมเนี่ย แบกมวยไทยไว้บนหลังผมเนี่ย ผมต่อยมวยไทยครั้งแรกหกขวบจนปีนี้ ผมสามสิบเจ็ด ผมเอามวยไทยไปสู้กับ ต่างชาติตั้งแต่ผมอายุสิบแปด สิบเก้า ร่วมกับยี่สิบปีนะครับที่ผมแบกมวยไทยไว้บนบ่าผม ผมเอามวยไทยไปสู้กับอย่างที่ผมบอกนะมวยไทยไปสู้กับ เค วัน คิกบ็อกซิ่งเอ่อจะเป็นกติกาที่คล้ายๆมวยไทยจะเป็นเป็นซันตาของจีนเป็นกังฟู ผมเอามวยไทยเนี่ยไปสู้กับเขาหมดแล้วนะครับ แพ้บ้างชนะบ้าง นะครับ บางคนถาม ทั้งทั้งที่รู้ว่าเอ่อ มันจะโกงจะไปทำไม ผมบอกเลยนะครับ ไม่ใช่ บางประเทศ ผมบอกเลยว่าถ้าเรานักมวยนะครับที่เคยไปต่อยต่างประเทศจะรู้เลยว่าเราไปเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กรรมการของเขาอยู่แล้ว ผม ไปสู้ด้วยใจผมเอาเอามวยไทยไปสู้ นะครับ แล้วบางครั้งผมผมเอามวยไทยเนี่ยไปให้ทุกคนได้รู้จัก ผมผมผมเชื่อว่านักมวยทุกคนเข้าใจดีนะครับว่าว่าว่าความรู้สึกผมเป็นยังไง ก็คือก็คือ ที่ผมไปครั้งเนี้ย ผลมันอาจจะออกมาไม่ไม่ไม่ได้เป็นอย่าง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 ที่ทุกคน คาดหวังผมอาจจะเอ่อบางครั้งชกดีบางครั้งชกไม่ดีมันมันมันเป็นไปตามวันนะครับบางคนบางคนเอ้ยวันนี้ต่อยเป็นอย่างนี้ทำไมวันนี้ต่อยเป็นอย่างนี้ก็ผมบอกเลยเลยว่าทุกครั้งที่ผมขึ้นบนเวทีนะครับ ผมสู้สุดชีวิต นะครับ มวยไทยมันคือชีวิตของผม
อันนี้ก็ป้าก็เก็บมาจากไทยรัฐนะคอมเมนต์นี่นะเออคอมเมนต์มาจากเพจไทยรัฐออนไลน์นะคือเขาได้ลงข่าวนี้ไว้นะป้าก็จะอ่านเป็นบางคอมเมนต์นะคะเพราะว่า คอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ก็มีมันก็ บ่อนทำลาย อ่า อะไรอะตัวเองคนที่คอมเมนต์นะมันจะเหมือนแบบว่าอ่านแล้วมันจะทำให้อ่ะเขาเอาผิดเราได้ก็ไม่อ่านนะคะก็คุณผู้ชมก็เช่นกันนะคะคอมเมนต์อะไรก็อยู่ในการงดด่าทอหยาบคายเน้นวิจารณ์สุจริตนะคะก็เราก็จะได้ปลอดภัยจากพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่ายังไงซะมันก็เราก็ไม่ต้องไปอยากมีเรื่องในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์บางส่วนที่มันดูแล้วมันเออมันก็มันน่าจะออกแนวนี้เป็นเป็นความคิดเห็นคล้ายๆที่เราคิดอยู่นะคะที่เพจไทยรัฐออนไลน์นะคะอยู่ที่โพสต์ว่าอ่าสุดสาครเคลียร์ชัดนะคะอ่าอธิบายดราม่าหลังโดนโจมตีสนับสนุนกุนขแมร์เออนะก็มีคอมเมนต์เขาบอกว่าอ่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเขาบอกว่ายิ่งพูดก็เหมือนก็ยิ่งเหมือนแก้ตัวเออไม่มีใครสนับสนุนอยู่แล้วไม่ควรไปชกด้วยซ้ำมั่นใจตัวเองสักแค่ไหนยิ่งไปแพ้แบบนี้เขมรยิ่งได้ใจอ่านายทำให้มวยไทยเสียชื่อเข้าใจนะว่ากีฬามีแพ้ชนะแต่ต้องเข้าใจสถานการณ์ด้วยว่าตอนนี้เรากำลังมีข้อพิพาทกำลังถกเถียงกันกับเขมรอืมอันนี้คอมเมนต์เนี้ยป้าเห็นด้วยนะกีฬามีแพ้มีชนะนะแต่ว่าตอนเนี้ยเรากับกัมพูชาเนี่ยกำลังมีประเด็นกันอย่างถามว่าเราอิจฉาเรื่องมวยกุนขแมร์ไหมเราไม่ได้อิจฉาเลยนะกุนขแมร์มวยลาวลัดเวยอ่ะมวยมาเลอะไรก็ว่ากันไปมันก็คนละอย่างมันติดปัญหาเรื่องเดียวคือกุนขแมร์เนี่ยมาบอกว่ามวยไทยเนี่ยก๊อปปี้มาจากกุนขแมร์กุนขแมร์เป็นต้นตำรับของมวยไทยอันเนี้ยมันคือปัญหานะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องที่อ่าซีเกมด้วยมันก็มีส่วนทำให้คนไทยเขารับไม่ได้แล้วกระทั่งสมาพันธ์มวยไทยสากลสมัครเล่นหรือว่าองค์กรมวยไทยโลกเองนะเขาก็กำลังแบนเกี่ยวกับว่าไม่ให้ทางสมาคมมวยไทยทุกค่ายทุกสมาคมนะเข้าไปร่วมอ่าการแข่งขันในเวทีกุนขแมร์ทุกระดับชั้นไม่ว่าจะระดับตำบลระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับประเทศระดับโลกหรือว่าระดับใดๆก็แล้วแต่แต่ที่นี่ว่าเขาระงับแล้วเขาก็ขอความร่วมมือนักมวยแล้วก็ค่ายมวยแต่ว่าถ้าคุณไม่ให้ความร่วมมือมันก็จะออกลักษณะเป็นแบบนี้เวลาคุณแพ้มาคุณก็ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนคนไทยเพราะเขาก็รู้สึกว่าคุณใช้คำว่ามวยไทยออกไปชกแล้วพอคุณแพ้มันก็เหมือนเอาหน้าคนไทยทั้งประเทศอะไปให้เขมรเหยียบเพราะนั้นเวลาที่มีคอมเมนต์ออกมาว่าคุณอะไรต่างๆนานาคุณก็ต้องยอมรับเพราะว่าการกระทำของคุณมาส่งผลต่อคนทั้งประเทศในนามของคุณออกไปชกในนามของมวยไทย อืมในนามของคนไทยนะคะ คุณก็ต้องยอมรับตรงจุดนี้อ่ะอันนี้เราไปต่อไปต่อคอมเมนต์นะคนนี้เขาบอกว่า มันน่าอเนจอนาถจริงๆนะที่ศิลปะการต่อสู้ที่มีชื่อว่ามวยทุกที่ทุกเชื้อชาติต่างถือเป็นกีฬาต่อสู้เพื่อป้องกันตัวและต้องมาถกเถียงกันแข่งแย่งกันจากต้นตอเริ่มจากปากของเพื่อนบ้านอย่างเขมรมันกลายเป็นไฟลามทุ่งไปชั่วลูกชั่วหลานแน่ใจว่าเรื่องนี้คงจบยากเพราะมีเพราะไม่เพราะไม่มีใครยอมใครง่ายๆใช่ค่ะแล้วยิ่งมวยไทยแบบนี้ออกไปชกแล้วแพ้เขากลับเข้ามาแบบเนี้ยมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากคุณพร้อมทำตัวเป็นบันไดให้กุนขแมร์นั้นเหยียบขึ้นไปเหยียบมวยไทยขึ้นไปนะคะ คนนี้ก็พูดเหมือนคุณป้าเลยนะว่าคุณเลือกทำในสิ่งที่บั่นทอนจิตใจคนไทยคุณจะแก้ตัวยังไง ก็เอามันกลับมาไม่ได้ชื่อเสียงเกียรติยศที่คุณสร้างมามันจบหมดเลยนะอืมส่วนคนนี้เขามีความเห็นแตกต่างจากคนไทยนะเขาก็คงเป็น เอฟ ซี พี่สุดสาครแหละเขาบอกทำไปเถอะพี่ได้ตังค์เลี้ยงครอบครัว คนในชาติไม่มีใครให้ตังค์คุณใช้หรอกอืมดราม่าไปก็ไม่มีประโยชน์ อ่าผลประโยชน์ต่างหาก อ่าดราม่าไปก็ไม่มีประโยชน์ตังต่างหากที่มีประโยชน์กับครอบครัวอืมอันนี้ก็ค่อนข้างว่า แล้วแต่มุมมองของใครของมันนะคะแต่ว่าคนเรานะ มันคิดแทนกันไม่ได้เขาอาจจะคิดอย่างหนึ่งอืม คนเงาก็ ไม่ต้องถ้าคิดแต่เรื่องตังกินอิ่มสำหรับตัวเองก็ ไม่ไม่ ไม่ต้อง คือพูดไปมันก็จะรุนแรงนะแต่ว่าก็นั่นแหละคุณผู้ชมก็คิดพิจารณาเอาว่า คอมเมนต์แบบนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขานะคะอืม คนนี้ก็ถามว่าก่อนไปไม่คิดหรือว่าคิดดีแล้วถึงไปมั่นใจว่าน็อกได้เหรือเพราะถ้าลุ้นชนะคะแนนไม่มีทางใช่ค่ะชนะคะแนนเนี่ยอย่าไปคิดจะหวังว่าจะชนะกุนขแมร์นะมันไม่มีทางขนาดชนะน็อกเห็นเห็นเตะยางแตกล้มพับไปคาตาเขายังบอกว่าโกงเขาเลยเพราะฉะนั้นจะไปคาดหวังอะไรกับมวยระดับที่ไม่มี ไม่มีความเป็นสากลเวทีก็เวทีตัวเองจัดกรรมการก็ตัวเองจัดมาสถานที่เดี๋ยวชกในประเทศของตัวเองพอโดนน็อกโวยว่าเออ โดนโกงมันเป็นเรื่องอะไรที่ตลก บนหน้าสังเวชนะป่านนี้นะคนที่ชื่อเสลดจันทรเนี่ย ยังไม่หยุดเลยนะยังโพสต์อยู่นั่นแหละว่าโอ้มีช็อตดงช็อตเด็ดที่อ่ากรรมการ รู้เห็นเป็นใจโกงช่วยมวยไทยนะคะก็ปล่อยมันพร่ำไปนะอืม คนนี้ก็บอกว่าไปชกก็ดีนำเงินเข้าประเทศมันจ้างเราแพงกว่ามวยประเทศเขมรคนที่ดูมวยเป็นก็รู้ว่ามวยเราหมดสภาพแล้วอ่าเห็นไหมส่วนนักชกเขมรไม่มีใครเอามาจัดบ้านเราอืมเราก็ได้ดุลการค้าทุกอย่างอ่ะคนนี้เขาคิดดีเขาบอกว่าเออ ทำมวยหมดสภาพก็ไปขายแรงงานไปขายไอ้ที่เขมรก็พอได้กินได้ใช้เอออันนี้มันก็มีส่วนนะก็มันเป็นเสรีภาพในการทำมาหากินนั่นแหละแต่คนไทยเขาก็รับไม่ได้นะเวลาที่เขารู้สึกว่าทำไมอ่ะคนคนเดียวทำให้คนที่กำลังรู้สึกว่าโดนเขมรหยามเกียรติอยู่เนี่ยต้องทำให้เขาได้รับการความอับอายแค่นั้นเอง อืมคนนี้บอกบอกเลยไปชกชนะก็แค่เสมอตัวแต่ถ้าแพ้จะถูกมองว่าหิวเงินถูกจ้างไปให้แพ้สมควรละที่โดนด่าเออเห็นไหมส่วนมากคนก็เขาคิดว่า ไปมันก็ไม่ชนะชนะก็เสมอตัวแถมถ้าชนะมาก็เขาก็บอกว่าโกงอืมถ้าไม่ชนะน็อกก็ไม่มีวันชนะคะแนนนะพอแพ้มาอย่างเงี้ย คุณก็ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ของเพื่อนร่วมชาติเพราะยังไงเขาก็ต้องใช้ คำว่าคนไทยร่วมกับคุณอยู่นะคะ ก็คุณทำอะไรก็ ต้องรับรับให้ได้นะคุณก็รู้ก่อนคุณไปคุณก็รู้ว่ากระแสมันแรงนะคุณสุสาครนะ ก็ คนนี้นะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เอาจริงๆแบบไม่ได้อคติอะไรเลยนะก็เห็นเห็นอยู่ว่าผู้ใหญ่วงการมวยฝั่งโน้นมันจงใจเปิดศึกดิสเครดิตเราขนาดไหนมันไม่ใช่แค่สงครามคีย์บอร์ดของชาวเน็ตแล้วนะมันไปไกลกว่านั้นเยอะแต่ก็ยังจะไปกันจะให้คนอื่นมองว่าอะไรถ้าไม่ใช่เพื่อเงิน อย่าอ้างว่าทำเพื่อชาติเลยครับมันได้ไม่คุ้มเสียเห็นเห็นอยู่แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ว่าแพ้ชนะ แพ้หรือชนะก็ยังได้เงินอืม คนนี้ก็บอกเขมรเอานักมวยไทยที่เกษียณแล้วมาชกเนี่ยอ่อนหัดจริงๆอืม เห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้คนเราก็เขาเขาคิดอย่างนี้แหละค่ะคนเนี้ยอย่างที่คนคอมเมนต์คนเมื่อกี้แหละเขาบอกว่า อ่า มันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าถกเถียงกันในคีย์บอร์ดนะ ดูอย่างฮุนเซนเป็นต้นนะถึงขนาดให้เงินให้สัญชาติเทียโกมันนั่นมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าฮุนเซนนั่นเองอยู่เบื้องหลังการเคลมมวยไทยอยู่เบื้องหลังการดิสเครดิตมวยไทยแล้วยิ่งเสเลจันทรเนี่ยเสเลจันทรเนี่ยออกมาโวยวายกันในชัยชนะของคนไทยซึ่งไปชนะน็อกคาบ้านเขมรแท้ๆนะเสเลจันทรยังไม่ยอมรับเนี่ยมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่า ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เขาจะไม่ยอมรับเลยไม่ว่าจะเขาจะเอาชนะมวยไทยอย่างเดียวเขาจะต้องขี่คอมวยไทยขึ้นไปนะก็เนี่ยมันเป็นเหตุผลให้ทัวร์ลง ของทัวร์ลงคุณสุดสาครนักชกไทยคนนี้นะคะ ส่วน เรื่องต่างๆก็คุณผู้ชมก็คอมเมนต์ต่างๆมีมากมายค่ะในเพจไทยรัฐออนไลน์คุณผู้ชมไปสามารถไปอ่านได้นะคะสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นเป็นอย่างไรนะกับคำแถลงการ คำออกมาแถลงของคุณสุสาครก็คอมเมนต์ได้นะคะอยู่ในการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตงดด่าหยาบคายคุณป้าเตือนก่อนนะคะงดด่าหยาบคายอืม แล้วก็พบกันใหม่กับคุณป้าในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ